สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map อีเวนต์แม่ลิสนะครับ แล้วก็ Dexeliao ระดับ nightmare ครับ ในเกม The Mimic Hiachi's Maze กันนะครับเราไปดูกันเลยครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีข้อความเตือนต่างๆภายในเกมครับผม แล้วก็จะมี map ต่างๆ เพิ่มขึ้นมามากมายครับ มาเริ่มกันที่ map แรกเลยนะครับ อีเวนต์แม่ลิสครับผม ที่ผมเรียกเพราะว่าตัวละครที่จะไปเจอก็คือตัวแม่ลิสนะครับในด่าน 3 วาเลนไทน์ครับผม วาเลนไทน์อีเวนต์นะ พร้อมครับ ID Studio น่าจะเป็นกลุ่มผู้พัฒนาเกมนี้นะครับ ห้ามตายนะครับด่านนี้ มาครับ ภารกิจให้ตามหาหนู 20 ตัวครับผม เดี๋ยวตะเกียงก่อนละกัน ตะเกียงนี้ครับ คุณผู้ชมต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ ถึงจะได้รับมาครับ รูปแบบการเดินของศัตรูเป็นการเดินสุ่มครับ อู้ เดินเร็วด้วยนะ เข้าไปใกล้มันจะเห็นทันที หนูตัวแรกนะครับ บางตัวก็จะอยู่กับที่ครับ บางตัวสามารถขยับเขยื้อนได้ด้วยนะ แต่อาจจะไปขยับแล้วไปรวมกันกระจุกนึงนะครับ ผมเช็คมุมนี้ก่อน มาแล้ว1ตัวเนี่ยครับผมรอบนี้3ตัวเลยครับ ขนลุกอยู่นะ แบบนี้ผมเล่นค่อนข้างที่จะกลัวๆนิดนึงนะ เพราะว่า หนูตัวมันใหญ่มาก รอบนี้มาเต็มเลยครับฝั่งนี้ จังหวะดี ต้องไม่พลาดละ7ตัว เอาไปฝั่งหนูก่อนนะ เพราะว่าถ้าเห็นมันจะวกกลับทันทีครับ ปึ๊บ ฟังเสียงเท้าได้ หน้าเต็นท์ตัวหนึ่งครับ อันนี้จุดปลอดภัยครับ ฝั่งโน้นโอเค ส่วนกับมันเลย ตรงโขดหินมีหนูตัวหนึ่งครับ ไปตามทาง ล้อไปนะครับ มีระวัง ศัตรูเห็นอยู่ 10 ตัว บนบ้านนี้นะครับ ไปเช็คครับ เผื่อจะมีหลงเข้ามา ถ้าเดินกวนมาก ลง เข้าไปเช็ค มีหลงมาไหม ตัวหนึ่งเต็มๆเลย โอเค 11 ตัว 12 ตัว รอบนี้กระจัดกระจายดีครับ เพราะว่าถ้ามันน้อยนี่ไปรวมมุมมันก็ไม่ไหวนะมันเยอะเกิน ในมุมสุดท้ายแล้วล่ะ กระจุกนี้เลยครับ แถวต้นไม้2ต้นนี้เลยครับ และเป็นมุมเสี่ยงด้วย รอก่อน เห็นโอเค รอบละ2ตัวนะครับแนะนำให้เก็บรอบละ2ตัวแล้วไปหลบบนโขดหินนะครับ เร็ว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  ฝั่งซ้าย อุ้ยหนูเต็มเลยตรงนู้นน่ะ มาขวาหลบก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อีก2ตัว ปึ๊บ save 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 อย่าเพิ่งไปไหนกันนะโอ้มาแล้วหลบก่อนโอ้ เกือบ น่ากลัวมาก หลบก่อนหลบก่อน ต่อเก็บต่อ อยู่ไหนกันได้ตัวเดียวรอบนี้ ไปด่วนไปด่วนไม่ทันแล้วไม่ทันจริงๆจังหวะต้องค่อนข้างเป๊ะเลย3ตัวเท่านั้นผมว่ามุมนั้นแหละ กระจุกรวมกัน
Hello.
อุ้ย เห็นเห็นเห็น ไปขวาโอเค ได้10วิ8โอ้ยโหไปทำไมตรงนู้นเล่า ต้องไปจุดเริ่มต้นเลยนะน่ะมันน่าจะไปหลบตรงฝั่งซ้ายแน่ งานเข้าเลย ถ้าไปฝั่งโน้นนะผมจะเห็นตัวแม่ฤทธิ์ยากมากครับเพราะเป็นมุมอับ เนี่ยมันเป็นมุมสูงครับมุมนี้มันจะเห็นได้ระยะไกล โอเค หลังต้นไม้นี้หลบได้นะครับอาศัยฟังเสียงเอาได้9โอ้โอ้โอ้อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน อย่าฮึบ ยังไงดี เหลือตัวเดียวอะ ต้องวัดดวงกันแล้ว ผมว่าต้องเป็นตัวที่วิ่งไปบ้านหลังแรกแน่ ทิ้งจังหวะให้ห่างก่อน มาซ้าย ไปเลย เจอเจอเจอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้เอาระบบมาเลยตอนนี้ เห็น แม่ฤทธิ์เห็นนะน่ะ แล้วมุมนี้มันเป็นมุมอับด้วยนะ jump scare ที่ตกใจมาก โอ้ย โอ้ยาไม่ฮึบฮึบฮึบ ต้นไม้บังไว้ ต้นไม้ช่วยชีวิต ออกซ้ายเลย นี่ไง เอ้ย จีจี เรียบร้อยเลยครับ คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับ ตัวเกมก็ไม่มี cutscene อะไรครับ ก็จบอยู่อย่างเงี้ยครับ มันอยู่แบบนี้เลย โอ้โห ลุ้นระทึกมากเลยนะ ช็อตเมื่อกี้นี่เกือบนะครับเนี่ย ไปเล่นกับแม่ลิ้นหน่อยละกัน
Hello.
อันนี้มันนี่ครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ โอเคครับ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ในด่านนี้ไม่ได้มีตะเกียงให้คุณผู้ชมนะครับ ก็จะได้รับเหรียญเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ มาต่อกันแบบนึงเลยนะครับ Dexeliao ระดับ nightmare เลยนะ ไปครับ เกมเริ่มแล้วครับ ด่านนี้ครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้เฮนโชริเลยนะ เอาแบบว่าสว่างสุดๆไปเลย ภารกิจด่านนี้ครับให้ตามหาชิ้นส่วนเขากวางครับ10 อัน หาส่วนผสมมา4ตัวครับ แล้วก็นำส่วนผสมที่ได้นั้นไปโจมตีใส่ปีศาจตัวนั้นครับ ก็เป็นการจบภารกิจในด่านนี้นะ เริ่มกันเลยนะครับ รูปแบบของปีศาจคือการเดินสุ่มนะครับ คุณผู้ชมต้องระมัดระวังมากๆ ชิ้นแรกเลย รอ รอให้เลี้ยวก่อนนะครับ เนี่ยครับมันจะวกกลับเนี่ยครับ จังหวะน่ากลัวครับ มันวนครับ อาจจะต้องล่อหรือไม่ก็ ให้มันหายบั๊กนะครับ เห็นคุณผู้ชมเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นหนอนนะ ก็เหมือนนะครับ เพราะว่าตัวเป็นป้องๆนะ อันที่3นะครับ อันที่2มุมนู้นนะครับ รอให้ปีศาจวนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปนะ มันจะวกกลับได้เนี่ยครับ ล่อเลยแล้วกัน ได้ไปเร็วๆ โอเค อันที่4ครับ อันนี้เป็นมุมหลบนะครับ บางทีปีศาจมันจะไม่ไปทางซ้ายจะวกกลับ ผมมีเทคนิคนะครับ ค่อยๆรอไปแล้วยืนประมาณนี้ หันปุ๊บมันจะไม่เห็นนะครับ แต่ระวังห่างมันด้วยนะ รอให้มาใหม่นะครับ เพราะว่าตามหลังไม่น่าทันครับ เพราะจะมีเขากวางอยู่หน้าบ้านอันหนึ่งครับ อีกแล้วมุมเดิมอีกแล้วออกเลี้ยวเราไปเลยสิ โอ้ทันไหมนี่ โอ้ทันหรือเปล่าฮึบฮึบขวาขวาเกือบ จังหวะต้องค่อนข้างพอดีนะคุณผู้ชม ด่านนี้ค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยนะจังหวะแล้วก็อาศัย โอกาสด้วยนะครับเราให้ปีศาจมานะครับให้คุณผู้ชมสังเกตทางรูประตูซ้ายมือนะครับผมมองจากทางนั้นล่ะ แนะนำว่าพยายามอย่าเกิน1ช่องนะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นศัตรูจะเห็นแล้วโจมตีเข้ามาในบ้านได้ ออกมาแล้ว สองตึ้งแล้วส่วนไปเลยครับ อันที่7เราให้ปีศาจมานะครับ หมดไปแล้ว ระวังห่างนะครับให้เรามุมนี้นะ นับไป4วิครับ ประมาณ4วิแล้วล่ะ นี่วกกลับโอเคเดี๋ยวใหม่ แนะนำให้คุณผู้ชมยืนตรงนี้นะครับเพราะว่าห่างสามารถสะบัดได้4วิครับ1 2 3 4ออกไปเช็คครับ ไม่เลี้ยวครับแนะนำให้ถอยเลย เพราะว่า ศัตรูจะเห็นแล้วมาโจมตีเราได้ครับ แล้วเหตุผลที่ผมนะเพราะว่า บางมุมบางทีจังหวะนี้มันจะวกกลับมาทันทีก็มี2 3 4เช็คครับ เนี่ยครับเลี้ยวเราไปเลยนะ เก็บอันที่8อยู่หลังป้ายนี้นะครับป้ายหินนี้ อาศัยมุมนี้ดูครับห้ามกว้างมากครับให้ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นสามารถโจมตีเข้ามาได้ เราให้เลี้ยวไปเลยนะ น่าจะเลี้ยวแล้วแหละ แนะนำให้ถอยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเห็นจากระยะไกลเลย อันนี้อาจจะเป็นแบบเซฟนะครับ เดี๋ยวจะเสี่ยงก็ได้เลยครับผม เลี้ยวเลี้ยว โอเค รีบเคลียร์เลยครับอันที่9อันที่10นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยครับผม ต้องเร็วนะครับ ต่อมาให้หาส่วนผสมนะครับทั้ง4อย่าง 1 2 3 4ออกไปเช็คครับ เห็นเห็นเห็น เอาใหม่เอาใหม่ รับมือรับมือรับมือ 1 2 3 4ออกไปเช็คครับ เนี่ยเลี้ยวเราไปเลยครับ มาหลบตรงมุมนี้ ไปต่อเลยครับ ให้วิ่งแนวนี้นะครับวิ่งไปเลยนะครับห้ามหยุดห้ามชนอะไรทั้งสิ้น นี่ส่วนผสมชิ้นแรกครับ ไปต่อเลยครับโอ้ทันไหมนี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายให้ไปได้เลยนะคุณผู้ชม กด E ได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนเป็นขวดยาครับ สามารถกด E ได้เลย ต่อไปเป็นกุหลาบดำนะครับ1 2 3เห็นปะครับ มันจะวกกลับมาแบบนี้เลย เอาใหม่ใหม่1 2 3 4เอาไปเช็คครับ ได้อยู่ได้อยู่ หลบมุมเดิมนะ1บาน วิ่งไปเลยครับไม่น่าทันครับจังหวะต้องพอดีครับ2ตึ้งแล้ววิ่งไปทันที ให้อยู่ประมาณนี้ครับแล้วดูการเคลื่อนไหวของปีศาจตัวนี้นะครับ รอมาแล้วครับไปเลย วิ่งซ้ายครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นวิ่งไปเลย ฮึบ เข้าซ้ายก่อน อันนี้จังหวะไม่แน่นอนนะครับ เกิดเหมือนกันนะ รอหยิบกุหลาบก่อนครับกุหลาบจะอยู่ในกรงนี้นะครับ ต้องหยิบทีละชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาชิ้นแรกไปวางกุหลาบจะไม่เกิดนะครับชิ้นที่2ต้องเป็นสเต็ปกันไป รอก่อนรอก่อน ไปต่อครับ หลบมุมเดิมครับผม เอาตัวชิดเก้าอี้เลยนะครับ แล้วค่อยๆเบี่ยง ตามตัวปีศาจนะครับเพราะเบี่ยงไปมันจะเห็นนะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายไปเลยจังหวะดีครับ อุ้ยเกือบ กุหลาบชิ้นที่3ครับเป็นไข่อยู่ทางขวามือครับ อยู่ในไหครับผมให้กด E ได้ มาแล้วมาแล้ว 1 2 3 4ออกไปดูครับ ไม่ได้ไม่ได้ พอถ้าวิ่งไปเมื่อกี้มันโจมตีเราเลยนะวิ่งไปหลบในบ้าน ต้องให้เร็วเท่านั้นครับเพราะว่า ไปหยิบของเดี๋ยวมันจะเห็นอยู่ดี 1 2 3 4เลี้ยวไหมโอเค เอ้ยไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว เกือบ ต้องเป็นจังหวะเลี้ยวเท่านั้นครับ ช้าแต่ชัวร์ครับผม 1 2 3 4ออกไปดูครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค ด่วนเลยอยู่ในนี้ครับ รีบเข้าครับ รอด อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นหญ้าครับอยู่จุดเริ่มต้นเลย1 2 3 4เอาไปเช็คครับ เลี้ยวโอเค สองตึ้งเราไปเลยนะ ไปเลยครับ ซ้ายวิ่งตรงห้ามหยุดครับไม่ต้องกลัว มันจะไปติดขอบขอบเช็คให้เรียบร้อย วิ่งไปเลยครับ standby ตรงนี้ก่อน อีกนิดเดียวครับ รอรอรอ โอเค ไม่วกนะ ไปเลยรึบ อยู่ตรงนี้เลยครับ รอมุมเดิมครับ คล้ายๆช่วงแรกเลยครับผม แต่วันนี้เสี่ยงมาก ชัวร์นะครับถ้าวกกลับคือจบเลย วิ่งมาขวาเลยนะครับ เข้าขวาโอ้ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปนะครับ ชิดเก้าอี้เลยครับผม ให้เลี้ยวแล้วกัน ไม่เลี้ยวด้วย มุมนี้ครับวกทันทีเอ้ย เกือบเกือบ สายไปเลยไปเลยจังหวะนี้ โชคดีโชคดี เรียบร้อย ทีนี้ให้ไปหยิบตัวยาครับอยู่ฝั่งตรงข้าม กดฝั่งนู้นเลยครับ1 2 3 4ออกไปดูครับเลี้ยวโอเค หยิบขวดยา ปึ๊บ อุ้ย แนะนำว่าให้เข้าก่อนก็ได้นะ สองสเต็ปเอา อันนี้ให้เลี้ยวเข้าถ้ำไปเลยนะให้เลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวไม่เลี้ยวอีก ไม่เลี้ยว กวนมาก รอใหม่มุมเดิม มา ขวา รอค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆรอไป เลี้ยวไหมครับ ไปเลยก็ได้ เอ้ยฮึบ รอมุมนี้เลยครับ ปีศาจจะเดินผ่าน เอ้าไม่ได้เก็บมาเลย ทำไมกดไม่ติด เรียบร้อย GG น่าจะกดไม่ทันนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมขอบอกเลยว่าใช้เวลาเล่นนานมากๆเลยครับ 2-3 วันเลยทีเดียวซ้อมกับเพื่อนๆครับโอเคครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับในด่านแม่อลิสแล้วก็ Dexeliao ระดับ nightmare นะครับถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจังหวะต้องเป๊ะมากๆนะครับ เล่นยากจริงๆครับ ต้องใช้ความอดทนมากๆครับ ไว้รอดูกันต่อใน EP ต่อไปของ Hiachi's Maze กันนะครับว่าจะมีอีเวนต์ไหนมานะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่ลิสแบบ Full HD เลยนะครับโอ้ทันไหม นี่แบบ Full HD เลยนะครับนี่ ตัวจริงเสียงจริงเลยครับแม่ลิส นี่ครับชัดพอไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยครับตัวในด่าน3ครับผม ประมาณนี้เลย
Bye, have a great time.
<laughs> นี่เบื้องหลังนะครับคุณผู้ชม เนี่ยยืนแบบนี้ครับยืนแบบนี้ ซ้ายซ้ายซ้าย มุมดีเอาวนอีกแป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ จังหวะนี้ล่ะปึ๊บ